งานนี้ต้องบอกว่า realme ขิงก่อนใครเซอร์ไพรส์แต่ตอนที่ประกาศเปิดตัวนะครับว่ามือถือเครื่องนี้จะเป็นรุ่นที่มาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Elite ตัวแรกที่วางขายในบ้านเรานะครับ และนี่คือ realme GT เจ็ด Pro สบายดีทุกคนนะครับ พัดรอยแซนครับผมต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาก็มีโอ้โหกระแสมือถือใหม่เปิดตัวกันแบบถาโถมนะครับ แล้วก็หลายรุ่นเนี่ยก็ไล่เปิดตัวกันไป แต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเวอร์ชั่นในจีนขายที่นู่นก่อนตัว global ไม่มาครับ ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ได้ตัวเครื่องจริงที่เป็น ROM global มาทำการรีวิวแล้วนะครับ และถ้าเกิดใครจำได้นะครับในงานเปิดตัวเนี่ยนอกจากจะมีการพูดถึงเรื่องของสเปคแล้ว ทางฝั่ง realme มีการจัดงานนะครับ เอ ไอ Dark Horse ก็คือบอกว่ามือถือของเขาจะเป็นค่ายที่มาพร้อมกับ เอ ไอ และยังสามารถใช้งานได้หลาย ๆ ด้านนะครับ แบบเป็นม้ามืดเลยทีเดียว เดี๋ยวลองมาไล่ดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องดีไซน์นะครับผมว่าสีส้มนี่โดนใจมาก ๆ ครับ แล้วก็เรื่องของสเปค ความเร็วแรง กล้องของเจ้าเรือธงรุ่นนี้นะครับ มันน่าสนใจแค่ไหน สำหรับตัวเครื่องนะครับ เอาจริงผมชอบมากเลยนะ ในเรื่องของการออกแบบแล้วก็ดีไซน์สีสันนะครับ ซึ่งตัวฝาหลังครับก็เป็นลักษณะแบบขัดผิวด้านนะครับผมแล้วก็เลือกใช้โทนสีที่ไม่ใช่สีส้มธรรมดานะครับ มันคือสีส้มดาวอังคารหรือว่า Mars Orange เรียกว่าพื้นผิวของฝาหลังเนี่ยมันก็จะมีการใส่ลวดลายนะครับเหมือนกับท้องทะเลทรายที่อยู่บนดาวอังคารด้วย ส่วนของเฟรมตรงกลางครับตัวนี้ก็จะเป็นเฟรมโลหะนะครับผมแล้วก็ลักษณะตัวของความโค้งเนี่ยมันจะเทโค้งเล็กน้อยเท่านั้นนะครับในส่วนของทางฝาหลังแล้วก็ตัวหน้าจอ เพราะอย่างที่เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าช่วงนี้ค่ายมือถือจีนนิยมเรื่องของจอแบบ Quad Curve ก็เห็นว่านี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มาพร้อมกับจอ Quad Curve Display นะครับไม่ได้โค้งมากๆเหมือนพวกรุ่นก่อนๆ โดย panel จอนะครับสีสันความคมชัดก็คือจัดเต็มนะครับเพราะเลือกใช้ panel เป็น AMOLED นะครับ แปด ที แอล ที พี โอ Eco ทู โอ แอล อี ดี Plus เรียกว่าประเภทของจอนะครับก็มียศตามมาเพียบเลยนะครับทั้งเรื่องการประหยัดพลังงาน แล้วก็การปรับความสว่างสว่างนะครับ Refresh Rate คือเป็น Adaptive หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว มีค่าความสว่างปกติครับประมาณ หนึ่งพัน nit แล้วก็ Peak Brightness ไปสู้แสงนะครับข้างนอกเนี่ยถ้าเกิดมัน detect แสงจ้ามากๆ สามารถดันได้ถึง หกพันห้าร้อย nit โดยมีการใช้เรื่องของเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับแบบอัลตราโซนิกฝังไว้บริเวณด้านล่างของตัวหน้าจอนะครับ ถ้าเกิดสังเกตเวลาจอดับเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับนี่ อัลตราโซนิกครับสแกนได้เร็วนะครับผมแล้วก็แม่นยำด้วย มาถึงความแรงของ Snapdragon แปด Elite บน realme GT เจ็ด Pro กันนะครับ จะว่าไปนี่ก็เป็นเครื่องแรกนะครับที่เราได้ทดสอบกับตัวที่เป็น ROM Global Version เพราะก่อนหน้านี้ก็จะเป็น ROM เวอร์ชันจีนหมดเลยที่เรา test กันไปนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าความแรงของเจ้าชิปนะครับที่เปลี่ยน core ใหม่เป็น Oryon Core กับโครงสร้างแบบใหม่นะครับ Octa Core แบบหกบวกสอง ก็คือเลือกใช้เป็นตัว Big Core นะครับทั้งในส่วนของแกนประมวลผล หก ตัว แล้วก็อีก สอง ตัวจะเป็นตัวที่เพิ่ม clock speed เพิ่มความแรงเข้าไปนะครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงบ้าง โดยสเปครุ่นที่วางจำหน่ายในบ้านเรานะครับ อันนี้คือจะมาแบบสเปคเดียวครับ คือ RAM สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสอง และในการทดสอบ Geekbench นะครับช่วงแรกที่ลอง test ออกมาครับกลายเป็นว่าคะแนนออกมาแปลกๆหน่อยนึง คือเอ๊ะทำไม benchmark มันออกมาประมาณพันกับ ห้าพัน ซึ่งนี้ไม่ใช่และผิดแน่นอนนะครับ ก็ดูเหมือนว่าตัวของ RAM Plus นะครับที่มีการดึงเอาหน่วยความจำบางส่วนไปใช้เป็น RAM เพิ่มเติมเนี่ยอาจส่งผลให้การทดสอบ benchmark นั้นมีคะแนนลดลงนะครับ เราก็เลยลองปิดดูก่อน ปิด RAM Plus ไปซะ แล้วก็ restart เครื่องใหม่นะครับ benchmark ออกมารอบนี้โอเคครับ เร็วแรงสมกับความเป็น Snap แปด Elite ครับนะครับเป็น สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กับ เก้าพันหนึ่งร้อยหก คะแนนครับ โอเค อันนี้ของจริงแล้วแน่นอนนะครับ ถัดมาก็เป็นตัวของ ทรี ดี Mark นะครับ อันนี้ test ออกมาเรื่องของตัวกราฟิก การ render ดู frame rate โดยเริ่มทดสอบที่ตัวของโหมด Steel Nomad Light นะครับ คะแนนออกมาที่ สองพันสองร้อยสามสิบห้า นะครับ ซึ่งถ้าเป็นโหมดนี้เนี่ยในพวกชิป Snap แปด Gen สาม คะแนนจะประมาณพันปลายๆเท่านั้น คราวนี้ก็มาลองดูตัวที่เป็นการทดสอบแบบหนักๆ นั่นก็คือ Wildlife Extreme Stress Test ที่จะเป็นการ test กราฟิกวน loop แบบต่อเนื่องนะครับ เพื่อดูว่าถ้าเกิดความร้อนเพิ่มขึ้นแล้วเนี่ยคะแนน frame rate เปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งผลที่ออกมานะครับ Best Loop ได้ไป ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คะแนน ส่วน Lowest Loop หรือรอบคะแนนต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ คะแนน โดยมีค่าเฉลี่ยของ frame rate นะครับตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สามสิบสี่ เฟรมนะครับผม แล้วก็เรื่องของตัวแบตเตอรี่เนี่ยพอมันวน loop หนักๆหน่อยก็จะหายไปเยอะนิดนึงครับ จาก แปดสิบห้าเหลือ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์โดยที่ในฝั่งของอุณหภูมิของตัวชิปเซตนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ทำงานได้ดีนะครับ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดที่ สามสิบเอ็ด องศาครับ แล้วก็สูงสุดที่ สี่สิบเก้า เรียกว่ายังไม่เกิน ห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าคุมอุณหภูมิของชิปเซตได้ดี ประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ยังไม่ drop มากนัก ส่วนตัว benchmark ยอดฮิตนะครับที่ชอบโชว์กันบนเวทีเปิดตัวอย่าง AnTuTu นะครับทางฝั่งของ realme เองในงานก็เห็นว่ามีการ test ตัวเครื่องจริงให้ดูด้วยนะครับว่ามีทะลุไปถึง สาม ล้านได้เหมือนกัน แต่เครื่องรีวิวของเรานะครับอันนี้คะแนนมาที่ สองล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น คะแนนโดยประมาณนะครับซึ่งเครื่องนี้ก็เป็น RAM สิบสอง ROM ห้าหนึ่งสอง นะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของสเปคที่แตกต่างจากตัวที่มีการ test บนเวทีนั่นเองครับอาจจะมีเรื่องของพวกแรมและความจุที่มากกว่า รวมถึง speed ในการโอนถ่ายข้อมูลที่สูงกว่านั่นเองครับ สรุปก็คือตอนนี้จากทุกค่ายที่เปิดตัวกันมานะครับ และมีผล test คะแนนมาบนเวทีเปิดตัว สาม ล้านเนี่ยผ่านมือเรามาน่าจะเกือบครบทุกรุ่นแล้ว ยังไม่เจอตัวที่เป็น สาม ล้านนะครับ แต่ถ้าเกิดถามว่าต้องคะแนนถึง สาม ล้านไหม จริงๆก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าสเปคความเร็วแรงนี่มันจัดเต็มอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาลองใช้งานจริงดีกว่าครับกับการเล่นเกม เริ่มจากตัวที่กราฟิกโหดสุดนะครับ Genshin Impact ครับ อันนี้ก็ลองปรับเป็น frame rate สูง หกสิบ เฟรมนะครับ ไม่ใช่ปัญหาครับในระหว่างการเล่นนะครับ ภาพกราฟิกคือลื่นไหลเลย ส่วนเรื่องของอัตราการสวิงของ frame rate นะครับ อาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนที่แบบต้องปล่อยเอฟเฟกต์เยอะๆ หรือว่ามีศัตรูเข้ามาเยอะหน่อย แล้วจริงช่วงของกราฟิกในแผนที่ไกลๆหลังๆไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มรายละเอียดเข้ามาอีกนะครับทำให้ frame rate เนี่ยเอาจริงถ้าเกิด test กับช่วงแรกของเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อยแกว่งมากนะครับ แต่บางช่วงหลังกราฟิกเริ่มเยอะก็อาจจะมีสวิงบ้างเล็กน้อย เรียกว่าหลังจากเล่นไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับก็ยังไม่เจอเรื่องของอุณหภูมิของตัวเครื่องที่ร้อนจนเกินไปนะครับผมแล้วก็ค่าเฉลี่ย frame rate ยังดีอยู่หลังจากครบหนึ่งชั่วโมงเนี่ย frame rate เฉลี่ยนะครับก็ประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ส่วนใครที่อยากได้แบบลื่นจัดๆเลยนะครับต้องบอกว่าอันนี้เป็นการตั้งค่าแบบ default นะครับแต่จริงๆแล้วในตัวของ game mode บน realme GT เจ็ด Pro เนี่ยเราสามารถเลือกปรับ performance ขึ้นไปแล้วก็เลือกปรับให้มันเป็น frame rate ที่สูงขึ้นนะครับเพิ่มได้อีกก็คือสามารถเลือกเป็นโหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ แต่นี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าพอมีการเร่งเรื่องของ frame rate กับรีดพลัง ซี พี ยู ออกมาแล้วเนี่ยอาจจะมีอุณหภูมิของตัวเครื่องที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมถึงตัวแบตเตอรี่ที่จะกินพลังงานมากขึ้นนั่นเอง ส่วนตัว พับจี นะครับลองปรับกราฟิกลงมาเป็น เอช ดี เป็น Smooth นะครับเพื่อจะได้เปิดตัวของอัตรา frame rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะครับอันนี้เล่นแล้วลื่นเลยครับหัวแตกส่วน อาร์ โอ วี นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับผมสามารถจะเล่น หกสิบ เฟรมกราฟิกสูงสุดได้สบายๆนะครับจากที่ลอง test มานะครับผมต้องบอกว่านี่คืออีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับคนที่มองหามือถือ gaming นะครับเน้นแบบกราฟิกจัดเต็ม frame rate ลื่นๆนะครับลองมาดูตัวของ realme GT เจ็ด Pro ได้ เดี๋ยวลองมาดูนะครับส่วนที่ทางฝั่งของ realme นะครับจัดงานแถลงข่าวพิเศษออกมา นั่นคือ เอ ไอ Dark Horse ว่ารุ่นนี้นะครับมีการเพิ่มเติมความสามารถด้าน เอ ไอ ขึ้นมาจนเรียกว่าน่าจะเป็นม้ามืดแห่งวงการเลยก็ได้นะครับคำถามก็คือมันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง และตอนนี้ใช้ได้จริงกี่อัน เดี๋ยวมาเริ่มจากฟีเจอร์ที่สามารถจะเปิดมาแล้วเจอเลยนะครับก็คือตัวของ เอ ไอ Studio นะครับอันนี้ก็จะเป็นแอปแรกที่เราเห็นนะครับสามารถใช้งานได้ในการที่จะปรับเปลี่ยนนะครับใบหน้าของเราให้กลายเป็นหน้า เอ ไอ โดยจะมีโหมดต่างๆให้เลือกใช้งานนะครับอยากจะเลือกภาพแบบทางการหน่อยนะครับ ภาพออกแนวสปอร์ตนักกีฬา โดยตัว เอ ไอ Studio นะครับ อันเนี้ยสามารถ gen ได้เรื่อยๆก็จริงนะครับ แต่ไม่ได้ฟรีนะครับ คือสามารถจะเลือก gen โดยมีการแลกในส่วนของตัวเครดิตนะครับ กับการใช้งาน แต่ว่าเห็นว่าตัวเครดิตเนี่ยพอเล่นไปสักพักหนึ่งก็จะมีเติมมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าในแต่ละวันก็ยังสามารถ gen เพิ่มได้อยู่ โดยจากที่ลองทดสอบมานะครับ วันหนึ่งเนี่ยน่าจะ gen ได้ประมาณ สิบ ภาพ แล้วก็ยังมีตัวของ เอ ไอ Sketch to Image นะครับ สามารถแปลงลายเส้นของเรานะครับ ที่ลากๆไปแล้วแบบเป็นลายเหมือนไก่เขี่ยให้กลายเป็นภาพออกมาได้นะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็พยายามหาอยู่ว่าเอ๊ะมันอยู่ตรงไหน เหมือนกับเขาพูดบนเวที แล้วก็พยายามไปดูในแอปโน้ต ก็ปรากฏว่าแอปโน้ตมันก็ไม่ได้มีตัวช่วยตรงนั้นนะครับ สุดท้ายไปเจอว่าเฮ้ยมันซ่อนอยู่ตรง sidebar ครับ ปัดด้านข้างขึ้นมาครับ แล้วจะเจอตัวของ เอ ไอ Sketch to Image ก็จะเห็นว่าด้านล่างครับจะมีส่วนที่เขียนว่า generate อยู่ สิบทับสิบ ก็คือวันหนึ่ง gen ได้ สิบ รูปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวลองวาดดูดีกว่า ถ้าเราลองวาดแมวส้มได้ไหมถ้าเป็นแมวส้มนะครับนี่ แมวส้มประมาณนี้แล้วก็ลอง gen ดูนะครับครับ ติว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 ออกมาแล้วนี่ครับก็ได้แมวสีส้มแต่หางไปคนละทางผมว่าหางไปทางนี้นี่ทำหางไปทางนู้นนะซึ่งนี้มัน gen มาแค่รูปเดียวนะครับไม่สามารถเลือกได้แต่ว่าสามารถเลือกที่จะอ่ะใส่เฟรมเข้าไปแล้วก็ลองเปรียบเทียบกับภาพต้นฉบับที่เราวาดก็ได้นะครับแบบนี้ส่วนใครที่ gen มาแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ๊ยยังไม่อยากได้นะครับก็สามารถเลือก adjust ให้ เอ ไอ ทำการ gen ภาพให้ใหม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูนะว่าจะเสียโควต้าหรือเปล่า adjust อ่ะ gen ใหม่เลยปั๊บ อ่ะเด้งกลับมานะตะกี้คือแปลว่าเสียการ gen ภาพในวันนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับตะกี้มันเหลือเก้าแล้วลอง gen ใหม่อีกรอบหนึ่ง ตึ้ง นะครับเห็นว่าเอ๊ะทำไมภาพมันคล้ายเดิมเลยเพราะว่าอันนี้เราเซตเป็นตัวของโหมดการ์ตูนเอาไว้นะครับเลยออกมาคล้ายกันเดี๋ยวผมจะลองไปปรับดูนะครับว่าเกิดเป็นภาพในสไตล์อื่นเนี่ยจะออกเป็นแบบไหนอ่ะลองเซฟรูปนี้ไปก่อนซึ่งนี่ครับตัว ยู ไอ มันผมว่าวางแปลกๆนิดนึงอ่ะเพราะจริงๆแล้วมันมีเรื่องของการสเก็ตหลายๆแบบซ่อนอยู่นะครับถ้าไล่ไปก็คือมีตั้งแต่อ่ะ ทรี ดี การ์ตูนนะครับมีการ์ตูนมีสเก็ตมี realistic มี water color แล้วก็ futuristic นะครับมีให้เลือกเยอะประมาณนึงซึ่งจริงแล้วเวลาที่เราสเก็ตออกมานะครับสามารถสเก็ตหลายๆอย่างเป็นภาพใหญ่ได้นะครับอย่างเช่นนี้ก็ลองสเก็ตมานะครับเป็นน้องน้องน้องแมวไหม <laughs> อยู่แบบท่ามกลางหาดทรายสายลมแล้วก็แสงแดดนะครับก็จะออกมาเป็นภาพประมาณนี้นะครับได้เป็นหาดทรายมามีทะเลอยู่ไกลๆแล้วก็มีแดดส่องด้วยซึ่งดูแล้วนะครับตัว เอ ไอ ที่ gen มาเนี่ยมันยังมีความแตกต่างจากภาพที่เราเหมือนกับเริ่มร่างมาในตอนแรกประมาณหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดสังเกตคืออย่างเช่นอารวาสน้องแมวตะกี้นี้หางไปฝั่งหนึ่ง gen มาหางไปอีกฝั่งหนึ่งหรืออย่างภาพนี้นะครับที่แบบอ่ะเดินอยู่บนหาดทรายก็ gen ออกมาแล้วกลายเป็นว่านั่งแล้วอยู่อีกมุมหนึ่งของภาพด้วยแต่คิดว่าเรื่องของตัว เอ ไอ เนี่ยถ้าเกิดมีการ train เพิ่มเติมมันก็น่าจะ gen ได้ตรงกับสิ่งที่เราสเก็ตไปมากขึ้นเรื่อยๆครับนอกจากนั้นครับก็มีตัว เอ ไอ Editor นะครับผมที่สามารถใช้งานได้ในการปรับแต่งภาพซึ่งจะอยู่ในส่วนของตัว Gallery หรือว่า Photo ภาพถ่ายนั่นเองครับถ้าเกิดเราถ่ายภาพมาแล้วต้องการจะใช้ เอ ไอ ปรับแต่งช่วยนะครับมันจะมีส่วนของโหมด Edit แล้วก็ให้เลือกตัว option ซ้ายสุด เอ ไอ Edit ครับ โดยจะมีฟีเจอร์หลักอยู่ สี่ อย่างนะครับ นั่นคือ เอ ไอ Eraser ในการลบของลบคนออกไปจากภาพ เอ ไอ Ultra Clarity นะครับ เพิ่มความคมชัด มี เอ ไอ Sketch to Image ครับ สามารถจะวาดของเติมเข้าไปในภาพได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเป็น เอ ไอ Motion Deblur นะครับ ในการลดภาพที่มีการสั่นไหวหรือถ่ายมาแล้วเบลอนั่นเองอ่ะสมมติเราใช้ เอ ไอ Editor นะครับกับภาพนี้เราจะลองมาวาดเป็นบอลลูนดูนะครับว่าจะสามารถออกมาเป็นบอลลูนได้ไหมนี่บอลลูนแล้วซึ่งตัว Sketch to Image นะครับที่อยู่ใน Photo เนี่ยก็ทำได้วันละสิบครั้งเหมือนกันนะครับโดยจะแยกโควต้ากับไอ้ตัวที่แบบเป็นส่วนของตัวโน้ตนะนะตะกี้นี้แยกกันห่วงบาสจริง เอ ไอ แอบฟังเสียงเราหรือเปล่า <laughs> แอบฟังเสียงเราหรือเปล่าเนี่ยมันก็มีความ surreal นิดนึงนะครับมีห่วงบาสอยู่บนท้องฟ้า คือจะบ่น เอ ไอ ก็ไม่เต็มปากเพราะเราก็วาดเหมือนห่วงบาสจริงด้วย <laughs> เฮ้ยลองใหม่มันต้องได้เป็นบอลลูนดิบอลลูนไหมบอลลูนเอาบอลลูนนะผมว่ารอบนี้บอลลูน เฮ้ยในที่สุดได้บอลลูนแล้วครับ เอ ไอ ไม่ทำให้ฉันขายหน้า นอกจาก เอ ไอ ใช้ในการวาดภาพแต่งภาพนะครับหรือว่าเพิ่มความคมชัดลบอะไรทิ้งไปเนี่ยก็ยังมีส่วนของ เอ ไอ ที่เกี่ยวกับตัวของ gaming นะครับอย่างที่เราได้ demo ไปตอนเล่นเกม ก็คือเขาจะมีส่วนที่เรียกว่าตัวของ เอ ไอ Gaming Super Resolution และก็ เอ ไอ Gaming Super Frame โดยตัว Super Resolution เนี่ยก็จะมีการ Upscale นะครับให้ภาพมีความคมชัดมากขึ้นเป็น หนึ่งจุดห้า เค นะครับในส่วนของตัวเกมที่รองรับนะครับซึ่งในตอนนี้ก็จะมีแค่ตัวของ Genshin Impact แล้วก็ Honkai Star Rail ส่วนการเพิ่ม frame rate เอ ไอ Gaming Super Frame นะครับ อันนี้ก็คือจะขยับเรื่องของอัตรา frame rate ที่ปกติแล้วบางเกมเนี่ยอาจจะแค่ หกสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ เอ ไอ เพิ่มให้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเกมที่รองรับเช่นเดียวกันนะครับ อย่างตอนนี้ก็จะมีตัวของ Genshin Impact Honkai Star Rail นะครับ Free Fire Max แล้วก็ พับ จี Mobile ซึ่งตัว พับ จี Mobile หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าก็ในเมื่อตัวเกมมี หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมอยู่แล้ว ตัวเครื่องก็รองรับทำไมต้องมีตัว เอ ไอ Super Frame มาด้วยนะครับ อันนี้คืออย่าลืมว่าตัวของเกมที่รองรับเนี่ยมันจะเป็นกราฟิกแบบลื่นหรือ smooth นะครับ เราสามารถจะเลือกปรับกราฟิกที่ดีขึ้นมาเป็นระดับ เอช ดี ได้ และใช้ตัวของ เอ ไอ Super Frame เนี่ยมาเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้นั่นเองครับ นอกจาก เอ ไอ ในฝั่งของทาง realme แล้วนะครับ จริงๆแล้วตัวเครื่องเนี่ยก็ยังมาพร้อมกับ เอ ไอ จากฝั่ง Google ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Gemini นะครับที่สามารถทดลองใช้งานพูดคุยสอบถามแทน Assistant ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีโมดูลในการใช้นะครับแปลภาษาจากหน้าจอนะครับ เรียกว่าเป็นตัวของ เอ ไอ Screen Translate นะครับ อันนี้อยู่ในตัวของ Sidebar เช่นเดียวกันครับ แล้วก็เลือกแปลภาษาได้ เพราะว่ามีการใช้งานร่วมกับตัวของ Google Lens แล้วก็ Google Translate คู่กัน มาถึงเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับ realme จี ที เจ็ด Pro ตัวนี้ก็ให้ชุดกล้องมา สาม ตัวครบทุกระยะนะครับ ทั้งตัวกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล telephoto แล้วก็ ultra wide นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูสเปคจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ารอบนี้นะครับ ตัวชุดเซ็นเซอร์เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการเลือกเอาตัวเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดมานะครับ ถ้าเกิดเทียบจากรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะเห็นว่ามีการหยิบตัวของ Lithia มาใช้ครับ แต่ว่ารอบนี้นะครับ ตัวกล้องหลักเลือกใช้เป็นตัว ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าศูนย์หก ส่วนกล้อง telephoto นะครับเลือกใช้เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกันนะครับ แต่ที่น่าแปลกใจคือตัวกล้อง Ultra Wide นะครับไปเลือกใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามห้าห้า ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลเท่านั้นเองครับ ดูเหมือนว่าทางฝั่ง realme จะเน้นแค่ตัวกล้องหลักกับ telephoto สำหรับการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอนะครับ Ultra Wide เหมือนกับมีแค่เสริมเข้ามาเพื่อให้สามารถถ่ายมุมกว้างได้ ส่วนกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซลนะครับเลือกใช้เป็น Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่แปดศูนย์ คือถ้าเกิดหยิบเอาสเปคตรงๆมาเทียบกันนะครับอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวสเปคกล้องไม่ได้อัปเกรดขึ้นเลยนะครับบางอันดูเหมือนกับว่าจะสู้ตัวที่แล้วไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้ามาลองดูเรื่องของการประมวลผลภาพต่างๆ แล้วก็เรื่องของการเลือกใช้ชุดเลนส์นะครับอันนี้ผมว่าทำให้ตัวกล้องของ realme จี ที เจ็ด Pro นะครับยังคงความน่าสนใจ แถมเรื่องของสีสันการประมวลผลกับตัวของ จี ที Master นะครับก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียว โดยโทนสีหลักๆของตัวภาพถ่ายนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นลักษณะแล้วก็สไตล์ของทาง realme กับ จี ที Master นี่แหละ โดยถ้าเกิดดูจากตัวกล้องหลักนะครับในระยะ หนึ่ง เท่าเนี่ยความคมชัดความสวยงามนะครับแล้วก็สีออกมานี่คือดีเลยนะครับยิ่งช่วงไหนแสงดียิ่งถ่ายสวย ส่วนโหมดกลางคืนนะครับการเก็บแสงเก็บรายละเอียดต่างๆก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับแต่ก็อาจจะต้องรอประมวลผลแล้วเก็บแสงเพิ่มเติมหลังจากกดชัตเตอร์ไปแล้วเล็กน้อยส่วนตัวกล้องซูมสามเท่านะครับโทนสีสไตล์ภาพเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกับตัวกล้องหลักเหมือนกันนะครับแต่ที่ลองมาเนี่ยดูเหมือนว่าระยะโฟกัสมันค่อนข้างจะห่างหน่อยนึงครับถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวของเลนส์ telephoto ไปแล้วเนี่ยเวลาจะถ่ายภาพในบางครั้งรู้สึกว่าต้องถอยมานิดหน่อยนะครับไม่งั้นภาพจะหลุดโฟกัสโดยจากที่ลองคร่าวๆนะครับผมเหมือนกับระยะโฟกัสของตัวเลนส์ telephoto นะครับอาจจะมีประมาณ สามสิบ เซนเลยนะครับแอบรู้สึกว่าไกลไปเล็กน้อยเหมือนกันส่วนเรื่องของความคมชัดละเอียดภาพนะครับจากตัวโหมดกล้องเนี่ยจะเห็นว่ามีระยะให้กดจากตัวหน้าจอตั้งแต่ Ultra Wide ศูนย์จุดหก เท่านะครับมี หนึ่ง เท่า สอง เท่าที่เป็นการใช้ตัวกล้องหลักแล้วก็มี สาม เท่าที่ Optical และก็ระยะ หก เท่าที่เป็นการใช้ เซนเซอร์จากตัวกล้อง telephoto นะครับอันนี้จากที่ลอง test มาครับระยะที่ถ่ายออกมาแล้วดีคมชัดหน่อยเนี่ยก็ประมาณ หก เท่าไม่เกินประมาณ แปดถึงสิบ นะครับเพราะถ้าเกินจากนี้ไปแล้วก็จะเริ่มเห็นว่าอาจจะมีเรื่องของ noise มีความเบลอของภาพอยู่บ้างเหมือนกันส่วนระยะซูมสูงสุดที่ตัวกล้องสามารถทำได้ครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่า มาถึงตัวกล้อง Ultra Wide นะครับหลักที่ลองถ่ายมาสภาพแสงเดียวกันโทนสีไม่แตกต่างจากอีกสองกล้องนะครับอันนี้จะเจอปัญหาตอนที่เราถ่ายภาพเวลาแสงน้อยเวลากลางคืนนะครับกลายเป็นว่าตัวกล้อง Ultra Wide ครับใช้เวลาในการรวมแสงและถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยนานกว่าตัวกล้องหลักประมาณหนึ่งส่วนโหมดการใช้งานกล้องนะครับส่วนที่เป็นไฮไลท์ของทาง realme ก็คือตัวของ Street Mode ยังอยู่นะครับเลือกปรับเรื่องของเอฟเฟกต์โทนสีต่างๆนะครับก็จะมีให้เลือกใช้งานอย่าง Martian Sunset Street Black and White มีโหมด Auto Zoom นะครับที่ตัวกล้องเองจะช่วยในการจัดองค์ประกอบภาพให้เวลาเราถ่ายภาพนะครับส่วนในโหมด Photo นะครับก็จะมีตัวของ เอ ไอ Snap Mode ที่เพิ่มเข้ามาก็คือใช้สำหรับการถ่ายภาพที่มีการเคลื่อนไหวเร็วๆนะครับอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับสามารถเลือกเปิด เอ ไอ Snap Mode ได้แล้วถ้าเกิดว่าเป็นโหมด Portrait นะครับก็จะมีเรื่องของภาพรูรับแสงครับมีส่วน Beauty Mode ครับสามารถปรับ Retouch ได้แล้วก็จะมีตัวของฟิลเตอร์สีที่เหมาะสำหรับการถ่ายภาพในสถานที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Fresh Emerald แล้วก็ Clear แล้วก็มีการเพิ่มลูกเล่นนะครับในส่วนของโหมด Portrait ก็คือจะมีลักษณะของ Soft Light Bokeh นะครับให้เราสามารถเลือกปรับได้ สาม รูปแบบนะครับโดยทั้งสามรูปแบบเนี่ยจะออกแนวแบบ Dreamy นะครับชวนฝันฟุ้งๆหน่อยนะครับ และหนึ่งโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับใน realme GT เจ็ด Pro แล้วก็มีการโชว์ในงานเปิดตัวด้วยนะครับ นั่นก็คือ Underwater Mode นะครับโหมดสำหรับการถ่ายภาพใต้น้ำ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับ โหมดนี้จะช่วย สอง จุดด้วยกันครับ อย่างแรกคือเรื่องของการใช้งานตัวกล้อง เพราะปกติแล้วเวลาลงไปใต้น้ำเนี่ยตัวหน้าจอมักจะกดไม่ติด ซึ่งในโหมดนี้นะครับเราสามารถจะเลือกใช้งานปุ่มด้านข้างแทน แต่กลับกลายเป็นว่าปุ่มที่เอาไว้ใช้งานเนี่ยตัวปรับเพิ่มลดเสียงเป็นการเลือกสลับเลนส์ซูมอะไรพวกนี้นะครับ และตัวปุ่ม power ก็กลายเป็นว่าเอาไว้ใช้กดค้างเพื่อออกจากโหมดใต้น้ำ ส่วนการกดชัตเตอร์กลับต้องมากดที่หน้าจอเหมือนเดิมทำให้กดไม่ค่อยติดครับเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ จริงๆ น่าจะมีให้เลือกปรับตั้งค่าเพิ่มเติมอย่างเช่น เอาตัวปุ่ม power เนี่ยถ้ากดครั้งเดียวเป็นชัตเตอร์ และพอกดค้างจนครบเวลาค่อยออกจากโหมดใต้น้ำก็ยังดี อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของภาพถ่ายครับ ปกติเราถ่ายภาพใต้น้ำเนี่ยส่วนที่เป็นสีแดงมันจะหายไป ภาพจะออกมาฟ้าฟ้าเขียวๆ เพราะว่าอินฟราเรดจากแสงเนี่ยมันลงทะลุน้ำไม่ได้ ก็เลยจะมีการเติมสีแดงเข้ามาครับเพื่อให้ภาพที่ถ่ายออกมาเนี่ยเหมือนกับมีแสงครบเลยนะครับ ไม่ต้องมาทำการแก้ไขหรือปรับแต่งในภายหลัง และหลังจากใช้งานเสร็จนะครับ บางคนก็อ้าวเสร็จแล้วทำยังไงต่อมันไถออกไปไม่ได้นะครับ เราต้องมากดปุ่ม power ปุ่มเปิดเครื่องเนี่ยค้างไว้ สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม อันนี้คือการไล่น้ำออกจากในส่วนของลำโพงนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีน้ำหลงเหลือในตัวเครื่องนั่นเองครับ ซึ่งในการใช้งานโหมดถ่ายใต้น้ำเนี่ยเวลาเปิดใช้ครั้งแรกก็จะมีข้อความเตือนเลยนะครับผมว่าตัวเครื่อง realme GT เจ็ด Pro เนี่ยรองรับมาตรฐาน ไอ พี หกแปด หกเก้า เค เพราะฉะนั้นการจะใช้โหมดถ่าย Underwater หรือใต้น้ำโดยการเอาเครื่องกระเป๋าลงไปเนี่ยมันก็จะมีระยะที่สามารถใช้งานได้นะครับไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับไม่ใช่เป็นแบบกล้องถ่ายใต้น้ำที่ดำลงไปลึกๆได้นะครับ อันนี้เขาจะมีเตือนบนหน้าจออยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าเอาลงไปเกิน สอง เมตรนะครับ
ในส่วนกล้องหลังของตัว realme นะครับผมสามารถถ่าย แปด เค ได้ แต่ผมคิดว่าอาจจะมีเรื่องของตัวเซ็นเซอร์กล้องที่อาจจะโอนถ่ายข้อมูลไม่ทันนะครับทำให้มันจะเป็นแค่ แปด เค ยี่สิบสี่ เฟรมเท่านั้น ก็เลยโอ้รู้สึกแบบแอบสะดุดนิดนึงนะครับกับความที่เป็นคุณเป็น Snap Elite ไง เพราะว่าอันนี้คือตัวชิปเซตมันทำได้อยู่แล้วนะครับ รับส่งสัญญาณประมวลภาพ แปด เค ไม่ใช่ปัญหาเลย แต่เหมือนกับว่านี่แหละติดที่ bandwidth เรื่องของการรับส่งจากเซ็นเซอร์มาที่การประมวลผลวิดีโอมากกว่าทำให้ถ่ายแค่ได้ ยี่สิบสี่ เฟรมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวของ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับนี่คือสบายๆนะครับผมแล้วก็สามารถจะเลือกอ่ะใช้ตัวกล้องซูมนะครับในการถ่ายได้ด้วยนี่สองเท่านะครับสามเท่านะครับถ้าเป็นซูมวิดีโอเนี่ยผมลองกดจากหน้าจอคือ หก เท่านะครับตอนนี้แล้วก็ลองถ่ายเพิ่มได้ไหมสูงสุดประมาณ สิบแปด เท่านะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของสภาพแสงนั่นแหละว่าซูมวิดีโอไกลๆแล้วครับถ้าแสงพอก็อาจจะได้เรื่องของภาพที่สว่างหน่อยครับแต่ถ้าเกิดว่าแสงไม่พอน่าจะเริ่มเบลอนะครับตั้งแต่ระยะเกินหกเท่าขึ้นไปแล้วนะครับ ครับตัววิดีโอนะครับ นี่ครับ สี่ เค หกสิบ ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากใช้งานกับกล้อง Ultra Wide ด้วย อันนี้คงต้องเลือกสลับไปเป็นแบบ Full เอช ดี แทน เดี๋ยวเรามาดูกัน กลายเป็นว่านะครับ ถ้าเกิดอยากถ่ายวิดีโอแบบได้ครบทุกกล้อง เอ่อ ก็คือใช้ตัวกล้อง Ultra Wide ได้ด้วยเนี่ย ต้องปรับความละเอียดมาเป็น Full เอช ดี และก็อยู่ที่ สามสิบ เฟรมด้วยนะครับ คือถ้า หกสิบ ตัวกล้อง Ultra Wide ใช้งานโหมดนี้ไม่ได้นะครับ อยากถ่ายครบทุกกล้องแบบซูมออกไกลๆนะครับ แล้วก็ถ่ายภาพ close up ด้วยเนี่ย อันนี้ก็ต้องเลือกใช้เป็น Ultra เอ้ย เป็น Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ เนี่ย Ultra Wide ได้ แล้วก็ไล่สเต็ปกล้องได้นะครับ นี่มา สอง เท่า มา สาม เท่า หก เท่า แล้วก็สูงสุด สิบแปด เท่าเหมือนกันครับ วิดีโอกล้องหน้าของตัว realme GT เจ็ด Pro นะครับ อันนี้ก็คือ Full เอช ดี เท่านั้นครับ ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ หกสิบ เฟรมสูงสุด ซึ่งอันนี้ก็คือ มันแอบเสียดายนิดนึงไปถึง สี่ เค ไม่ได้ เพราะว่าเอาจริงมันเป็น flagship เหมือนกันนะ แต่ว่าทำไมกล้องหน้าไม่ สี่ เค นะครับผม แล้วก็แต่ว่ามันจะมีเรื่องของอ่ะเราสามารถเปิด Portrait Video ได้ แล้วก็เรื่องของตัวเอ่อ Beauty นะครับ มันก็จะไม่มีการปรับความละเอียดลงจากนี้แหละ เพราะเป็น Full เอช ดี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบ สามสิบ เฟรมแทนนะครับ หกสิบ เฟรมแบบตอนนี้อยู่ไม่ได้นะครับ เราเช็คดูครับว่าภาพยังไงบ้าง ถ้าเกิดเราเปิดของ Portrait Video เทียบกับตัวของ Beauty นะครับ อย่างตอนนี้ผมเปิด Beauty Video นะครับ ผมก็จะถ่ายได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกลองกะจะเปิดพร้อมกันไปเลย กลายเป็นว่าไม่สามารถเปิดพร้อมกันทั้ง Beauty แล้วก็ตัวของ Portrait ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด Portrait Video พร้อมด้วยเนี่ย ความละเอียดมันจะลดลงไปอีกนะครับ เหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ครับ ตอนนี้เป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม กันโหมด Beauty นะครับ ส่วนนี้คือการเปิดตัว Portrait Video นะครับ สามารถเลือกปรับค่า F ได้ว่าจะให้ข้างหลังเนี่ยมันเบลอมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่เอาจริงตัวของวิดีโอเนี่ยตอนที่ลองถือ test ดูก็ถือว่าเบลอหลังค่อนข้างเนียนแล้วก็เรียลไทม์ค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ครับ โหมดวิดีโอครับประมาณนี้
ส่วนแบตเตอรี่นะครับ realme GT เจ็ด Pro นะครับ จัดเต็มด้วยแบตเตอรี่ความจุใหญ่เบิ่มถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ ถ้าเกิดไล่เรียงมาที่เขาทยอยเปิดตัวกันมานะ เรือธงตัวท็อป แบตสูงสุดที่เห็นก็ หกพัน อ่ะ ตัวนี้ หกพันห้าร้อย เลย โดยมีการเลือกใช้ส่วนของซิลิคอนแอโนดครับเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อให้ความจุแบตเตอรี่นั้นมีประสิทธิภาพแล้วก็เพิ่มระดับความจุได้ครับ โดยที่ขนาดน้ำหนักของตัวเครื่องนั้นไม่แตกต่างไปจากเดิมมากนัก ซึ่งตัวเครื่องก็รองรับการชาร์จไวนะครับ ผ่าน SuperVOOC หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ fast charge นะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของตัว realme GT เจ็ด Pro นะครับ นอกจากแบตจะเยอะสุดๆในกลุ่มเรือธง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แล้วนะครับ ยังชาร์จไวสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ด้วย และนี่คือ realme GT เจ็ด Pro ครับผมเรียกว่าเป็น Snap แปด Elite ตัวแรกที่มาในไทยพร้อมกับประสิทธิภาพในเรื่องของทั้งการเล่นเกมนะครับผมแบบจัดเต็มเลยทีเดียว แล้วก็ให้แบตเตอรี่มาเยอะมากๆ รวมถึงมี เอ ไอ ให้ใช้งานนะครับในหลากหลายรูปแบบทั้งการสเก็ตภาพถ่ายภาพแต่งภาพนะครับถือเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเอาจริงผมว่า realme GT เจ็ด Pro นะครับเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยน Target หรือว่าเป้าหมายในการทำตลาดประมาณนึงหรือเปล่าครับเพราะเหมือนกับว่าลดการโฟกัสเรื่องของกล้องเล็กน้อยนะครับแต่ว่ามาเน้นเรื่องของความเร็วแรงตัวชิปเซ็ตใส่แบตเตอรี่แล้วก็ระบบชาร์จไวมา อาจจะมาพร้อมลุยชนกับพวกบรรดามือถือ gaming ก็เป็นได้นะครับกับราคาเปิดตัวมาที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยมีให้เลือก เอ้ย ไม่มีให้เลือกครับ มีแค่ความจุเดียว แล้วก็สีเดียวนะครับ ก็คือ แรม สิบสอง โดยความจำ ห้าร้อยสิบสอง นะครับผม กับสี Mars Orange ที่เรารีวิวไปนี่แหละ โดยจะเริ่มวางขายแบบ Exclusive กับทาง Shopee เป็นที่แรกนะครับ สิบแปด พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม โดยจะมีช่วง Early Bird นะครับ ใครจัดก่อนก็รับส่วนลดไปก่อนนะครับ สิบแปดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนเนี่ยจะรับ voucher ลด สองพัน บาท พร้อมแถมหูฟัง Realme Buds Air หก ไปด้วยใครที่เล็ง Snapdragon แปด Elite อยู่แล้วนะครับ ผมอยากได้มือถือชิปตัวท็อปในราคาไม่แรงจนเกินไปนะครับ แต่ว่าความสามารถคือจัดเต็มนะครับ ยังไงเดี๋ยวมาลองดูตัวของ realme GT เจ็ด Pro กันได้นะครับ วันนี้ผมพัดกับเราทีม droidsans นะครับ ลาไปก่อนแล้ว มีคำถามคอมเมนต์อะไรอยากรู้เพิ่มเติม ทิ้งเอาไว้ได้เลยนะครับ โอ้เกือบลืมไปเลย เดี๋ยว unbox ดูก่อนครับว่าในกล่องมีอะไรมาให้เราบ้างนะครับผม นี่ สำหรับชุดขายนะครับ มีส่วนของตัวเคส หน้าตัวเคสนะครับเสียดายไม่ดาวอังคารเท่าไหร่นะครับ เป็นเคสสีดำ พอใส่แล้วก็จะมีส่วนที่เป็นสีส้มดาวอังคารแลบมันเล็กน้อยนะครับของตัวเครื่อง แล้วก็มีหัวชาร์จ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์แถมมาให้ด้วย นี่นะครับ เป็น SuperVOOC หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์พร้อมกับสายชาร์จนะครับ